ส่องลุคล่าสุด แน็ก ชาลี หวนทวงฉายาหล่อร้อนตังเปลี่ยนลุคใส่สูทผูกไทสุดเนียบ ออร่าจับอย่างกับประธานบริษัท เรียกได้ว่าไม่เคยทำให้แฟนคลับผิดหวังจริงๆสำหรับความหล่อของนักแสดงหนุ่มหล่อสายฮาสุดติสท์ แน็ก ชาลี ที่มักจะปล่อยภาพเซตใหม่ๆออกมาให้หลายคนได้เห็นความหล่อจึ้งสลับความฮาจนได้รับฉายาว่าหล่อร้อนเงินไปแล้วเนื่องจากทุกครั้งที่เจ้าตัวออกมาเปลี่ยนลุคแต่งหล่อทำเอาหลายคนตะลึง ก็มักจะให้เหตุผลว่าอาหารแมวหรืออาหารสุนัขหมด สร้างเสียงหัวเราะให้หลายคนได้เป็นอย่างมาก อย่างลุคก่อนหน้านี้ของหนุ่ม แน็ก ชาลีก็ทำฮือฮากันทั้งโซเชียลทั้งลุคบาร์บี้เกิร์ลที่เจ้าตัวลงทุนจิกวิกผมลอนยาวสวมชุดเดรสสีชมพูหวานฉ่ำที่ต้องบอกเลยว่าสวยจนผู้หญิงหลายคนยังต้องอิจฉา รวมถึงลุคโอปป้าสุดหล่ออย่างลุคที่แฟนๆตั้งฉายาให้ว่าแน็กสิ้นหวังฝาแฝดที่พลัดพรากของแจ็คสันหวังเพราะความหล่อสูสีกันมากแต่ต่างกันตรงที่แฝดคนนี้แต่งหล่อลงงมหอยหลอดในเลน ล่าสุดหนุ่ม แน็ก ชาลี กลับมาขายความหล่ออีกครั้งด้วยการลุกขึ้นมาใส่สูทผูกไทหล่อเนียบมากแต่ไกลออร่าจับอย่างกับประธานบริษัท โดยครั้งนี้เจ้าตัวก็ไม่ลืมที่จะยืนยันเหตุผลที่ลุกมาแต่งหล่อในแคปชั่นว่า จริงๆแล้วผมคือคนร้อนตังครับ ท่ามกลางหลายคนที่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น อาทิ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ลบภาพแต่งหญิงวันก่อนยังไม่ทัน ท่าทางจะร้อนเงินจัดเปลี่ยนลุคทุกวัน 1 สัปดาห์มี 7 วันคุณชาลีเปลี่ยนไปแล้ว 10 คนก็นนขอสมัครเป็นเลขายื่นใบสมัครที่ไหนคะท่านประธานจะพูดรู้เรื่องหรือเปล่าคะ รวมถึงยูทูบเบอร์สาวคนดัง เก๋ไก๋สไลเดอร์ หรือเก๋ไก่ณัฐธิชา ที่หลายจับตาความสัมพันธ์กับหนุ่ม แน็ก ชาลี ก็ได้เข้ามาร่วมแซวด้วยเช่นกัน ว่า จะมาป่วนบริษัทท่านประธานลีก็เกรงใจ แล้วไหนอาคะใบสมัคร